สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ เก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกามาลีจะพบเซเนกัลและเวลาตีสองเคมารูนจะพบกับโมร็อกโก ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันบ้างครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ สาม เวลาตีสองครึ่งมิลตันคินดอนจะพบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ด เพรสตันจะพบวีแกน เล็กแฮมจะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ และพอร์ตเวลจะพบกับฟลีตวูดทาวน์ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้าเวลาตีสามเกตาเฟ่จะพบกับเลอัลโซเซดัดคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหกเวลาตีสองครึ่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะพบกับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลาตีสองไนเมเกนจะพบกับอูเทค โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลาตีสองครึ่งคาดิสจะพบสปอร์ติ้งคีคอน โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีอัลคาลิจะพบดามาเอฟซีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีอัลทาวอนจะพบอัลชาบับและเวลาเที่ยงคืนครึ่งอัลโครุสจะพบอัลอิติฮัด โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาอุทัยธานี เอฟ ซี จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาโปลิศเทโร เอฟ ซี จะพบกับนครศรียูไนเต็ดคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กและโปรแกรมฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในวันนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มซึ่งก็เป็นนัดที่ สอง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคีร์กิสถานจะพบกับเวียดนามและเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจอร์แดนจะพบซาอุดิอาระเบีย ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีจีสปอร์ตนะครับและนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ